Baby, can you be my friend? Can you be my lover until the very end?
สวัสดีครับทุกคน ในวันศุกร์สุดสัปดาห์วันนี้นะครับ ก็พบกับโฟนนะครับ กับคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ สำหรับตอนนี้ใครที่อยู่หน้าคลิปแล้วก็ ไปหยิบปากกาหยิบสมุดเตรียมพร้อมไว้หยิบหนังสือเตรียมพร้อมไว้นะครับ วันนี้ เปิดกันแบบชิลๆนะครับ วันนี้ เราอยู่ใน เรื่องใหม่นะครับ อยู่ในเรื่องใหม่ใครที่ยังไม่ได้ส่งคลิปนะ ส่งคลิปการอ่านบทร้อยกรองมานะครับ ก็ส่งเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ถัดจากบทร้อยกรองก็เป็นจับใจความถูกไหม ใครที่ ยังไม่ได้ส่งงานเมื่อวันจันทร์นะครับ วันไหนวันพุธหรือเปล่านะครับ เมื่อต้นสัปดาห์นะครับ ก็ส่งมาได้นะครับโค้ชจะทยอยตรวจย้อนหลังนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นเรื่องใหม่นะครับ เป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับ เรื่อง การอ่านจับใจความนะครับ ในหนังสือก็จะเป็นหน้าเดียวกันเลยนะ หน้าเดียวกันกับเรื่องการอ่านจับใจความเลยนะครับ มันจะอยู่ข้างล่างนะครับ หน้า 71 นะ นี่นะหน้า 71 นะครับ มันก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้เราได้รับรู้ถึงอีกหนึ่งวิธีในการ หาใจความสำคัญนะครับ เป็นเรื่องข้อคิดเห็นและข้อเท็จจริงนะครับ ได้ยินสองคำนี้บางคนอาจจะยังไม่คุ้นนะว่ามันคืออะไรนะครับ ข้อคิดเห็นคืออะไรข้อเท็จจริงคืออะไรเอาไปดูกันนะครับ นะครับ ข้อคิดเห็นและข้อเท็จจริงนะในที่นี้ เราพูดถึงคำสองคำนี้นะครับ โดยที่มัน อาจจะยังไม่รู้ความหมายนะ ข้อเท็จจริงคือสิ่งที่นะครับ เกิดขึ้นจริงนะพูดง่ายๆคือเกิดขึ้นจริงนะเป็นเหตุการณ์ที่ปรากฏและมีหลักฐานสนับสนุนนะครับ นะครับ มีหลักฐานสนับสนุนนะ แล้วก็สามารถพิสูจน์ได้นะครับเน้นตรงนี้นะสามารถพิสูจน์ได้นะครับ ทุกคนรู้โดยร่วมกันว่ามันเกิดขึ้นจริงนะครับ เกิดขึ้นแน่นอนเกิดขึ้นจริงนะครับ ทุกคนรับรู้นะครับทุกคนรับรู้ มันพอพูดเนี่ยทุกคนจะเข้าใจในเป็นในทิศทางเดียวกันเช่นครูบอกว่า ตอนกลางวันนะครับตอนกลางวัน พระอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน นะพระอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวันทุกคนรับรู้ข้อมูลนี้รู้มาตั้งแต่เด็กแล้วว่าพระอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวันนี่คือข้อเท็จจริง แต่ถ้าโค้ชบอกว่า วันนี้อากาศอาจจะร้อนนะอากาศอาจจะร้อน นะ วันนี้อากาศอาจจะร้อน ถามว่าโค้ชร้อนคนเดียวไหมไม่ใช่นะครับ บางคนอาจจะหนาวก็ได้บางคนอาจจะร้อนมากกว่าครูโอ๊ตก็ได้หรือบางคนอาจจะหนาวหรือบางคนอาจจะไม่เฉยๆก็ได้แล้วแต่นะครับถ้าเจอลักษณะนี้เขาเรียกว่าข้อคิดเห็นนะครับ ข้อคิดเห็นคืออะไรคือข้อสรุปที่ ได้จากข้อเท็จจริงนะครับเป็นการแสดงความรู้สึกเห็นไหมเมื่อกี้บอกว่าครูโอ๊ตวันนี้อาจจะร้อนนะครับเป็นการแสดงความรู้สึกของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ ของบุคคลนะ บุคคลใดบุคคลหนึ่งก็แล้วแต่นะครับมีการแสดงความรู้สึกมีการ เขาเรียกว่าอะไรเป็นความเข้าใจของเขาคนเดียวเท่านั้นนะครับก็จะถือว่ามันคือความคิดเห็นนะครับ ทีนี้มันก็จะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือมันรวมไปถึงการคาดคะเนด้วยนะครับอะไรที่หมายถึงการ คาดเดานะครับ พูดถึงการเดาว่าอาจจะคงจะนะครับเหล่านี้เป็นข้อคิดเห็นนะครับนะ แล้วก็เขาบอกเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือความคิดเห็นที่เชื่อถือได้เนี่ยต้องเป็นความคิดเห็นที่สรุปจากข้อเท็จจริงที่ถูกต้องแม่นยำนะครับ และมีความสัมพันธ์โดยตรงกับข้อเท็จจริงนะ หลักการสังเกตส่วนที่เป็นข้อคิดเห็น ให้สังเกตว่าประโยคนั้นอาจจะมีคำที่แสดง ความรู้สึกนะครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของการแสดงความรู้สึกของคนใดคนหนึ่งมันก็จะมีการแสดงความรู้สึกเช่นงดงามมากสวยมหัศจรรย์ชอบอะไรน่าจะอะไรเนี่ยนะครับนะ ถ้าเจอคำแสดงความรู้สึกเหล่านี้แน่นอนมันคือความคิดเห็นหรือข้อคิดเห็นแน่นอน นะครับ ทีนี้มันเอาไปใช้กับการจับใจความอย่างไรคือการจับใจความการวิเคราะห์การสรุปความเนี่ยเป็นทักษะที่ทำให้เราควรนำไปใช้ในการอ่านจับใจความนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยคือการแยกข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นเนี่ยทำให้เราสามารถ มองจุดประสงค์ของเรื่องนั้นได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ถูกหลอกได้ง่ายนะครับไม่ถูกหลอกได้ง่าย มีการรู้คิดนะครับรู้คิดก่อนที่จะเชื่อข้อมูลใดข้อมูลหนึ่งว่าอันนี้มันควรเชื่อไหมอันนี้มันไม่ควรเชื่อนะครับ นะสรุปง่ายๆคือข้อเท็จจริงนะเกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นแน่นอน มีคนสนับสนุนมีความถูกต้องพิสูจน์ได้ข้อคิดเห็นคือความรู้สึกของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับนะ เป็นการคาดคะเนก็ได้นะครับเป็นการแสดงความรู้สึกก็ได้นะ วิธีการในการหาข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นนะครับก็มาดูก่อนอื่นหาประเด็นประโยคสำคัญของเรื่องนะครับโดยจับใจความสำคัญให้ถูกต้องก่อน นะครับก่อนอื่นหาใจความสำคัญของมันก่อน นะครับจากนั้น วิเคราะห์ให้ได้ว่าส่วนใดเป็นข้อเท็จจริงและส่วนใดเป็นข้อคิดเห็นนะครับ เราผ่านจากเรื่องจับใจความแล้วนะครับเราจับใจความได้แล้วว่าในเรื่องนั้นเนี่ยมันเราต้องดึงอะไรออกมาจากนั้นเอาสิ่งที่เป็นความสำคัญใจความสำคัญเนี่ยเอาหัวใจมันมาเนี่ยมาแยกอีกทีว่าเป็นข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นนะครับ แล้วทำจึงจะช่วยให้เรานะวิเคราะห์เรื่องนี้ได้อย่างถูกต้องยิ่งขึ้น สุดท้ายนะครับก็ให้ทำความเข้าใจและแปลความให้ได้ก่อนนะครับว่า ความคิดความสำคัญรายละเอียดของข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นนั้นแล้วก็ค่อยหาข้อสรุปอีกทีหนึ่งนะครับว่าควรเชื่อถือไหมนะครับ ทีนี้เขามีตัวอย่างมาให้การแยกข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นเขาบอกว่าเขามีบทความมาให้3บรรทัดนะครับ อุตรดิตถ์ค่อยๆดูไปนะลูกดูมันฟังเมื่อกี้อาจจะเข้าใจไม่เข้าใจนะฟังเมื่อกี้อาจจะงงๆนิดหน่อยเพราะตัวหนังสือเยอะนะ ดูอันนี้อาจจะเข้าใจนะครับ อาจจะแยกข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นได้ วันนี้ไม่ขออะไรมากคาบนี้เรื่องนี้ไม่ขออะไรมากขอให้แยก พออ่านข้อความนี้ปุ๊บรู้ทันทีเป็นข้อเท็จจริงอ่านข้อความนี้รู้ทันทีเป็นข้อคิดเห็นขอแค่นี้พอนะครับ ชาวอุตรดิตถ์เนี่ย อุตรดิตถ์เป็นเมืองที่งามด้วย วิถีวัฒนธรรม ประชาชนมีความเห็นคำหนึ่งนะเห็นไหมประชาชนมีความเป็นอยู่อย่างเรียบร้อยในเดือนตุลาจะมีการจัด เทศกาลผลไม้เพราะอุตรดิตถ์เต็มไปด้วยผลหมากรากไม้จำนวนมากมายนับไม่ถ้วน สมกับสมญานามที่ได้รับอุตรดิตถ์เมืองมหัศจรรย์แห่งผลไม้สามบรรทัดนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นประโยคย่อยๆนะครับว่า นะเนี่ยอุตรดิตถ์เป็นเมืองที่สวยงามนะข้อมูลแรก อุตรดิตถ์เป็นเมืองที่มีชีวิตเรียบง่ายอุตรดิตถ์มีการจัดเทศกาลในเดือนตุลานะครับนี่เขาก็บอกไว้หมดนะครับนะ เห็นไหมบอกไหม เดือนตุลาจะมีการจัดเทศกาลผลไม้ นะเห็นไหมตรงนี้นะเขาบอกนะครับ แล้วก็อุตรดิตถ์มีผลไม้หลายชนิดนี่เห็นไหมเขาก็บอกนะครับผลไม้เต็มไปหมดนี่นะครับนะ อุตรดิตถ์ได้รับสมญานามว่าเมืองมหัศจรรย์เมืองมหัศจรรย์แห่งผลไม้นะครับแยกจากสามบรรทัดนี้แยกเป็น5ข้อ5ประเด็นสำคัญจากนั้นเอาให้5ประเด็นนี้มาใส่ใน เรามาแยกกันว่าอะไรคือข้อเท็จจริงข้อคิดเห็น นะครับ เอามาดู นะ เขาก็จะ แยกมาให้แล้วนะครับว่า โค้ชจะวิเคราะห์ให้ฟังว่าทำไมข้อนี้ถึงเป็นข้อเท็จจริงข้อนี้ถึงเป็นข้อคิดเห็นนะ อยู่อย่างข้อแรกเขาบอกว่าจังหวัดอุตรดิตถ์มีการจัดเทศกาลในเดือนตุลานะครับ เป็นข้อเท็จจริงเพราะอะไรเพราะมันพิสูจน์ได้ไงมันจัดขึ้นจริงๆในเดือนตุลาเทศกาลนี้จัดขึ้นจริงๆนะที่เดือนตุลานะครับเพราะว่า มันไม่ได้ไปจัดสิงหามันไม่ได้ไปจัดกันยานะหรือมันไม่ได้เป็นข้อความที่บอกว่าอุตรดิตถ์อาจจะจัดเดือนตุลานะครับแต่มันจัดในเดือนตุลาจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นมันคือข้อเท็จจริงนะครับ แล้วเขาบอกจังหวัดอุตรดิตถ์มีผลไม้หลายชนิด หลายชนิด ตรงกับที่เขาพูดไหมก็ตรงนะครับนะมีหลายชนิดนะทุกคนรู้พิสูจน์ได้นะครับแล้วก็อุตรดิตถ์ ได้รับสมญานามว่าเมืองแห่งผลไม้ อันนี้ก็ถูกนะครับเป็นข้อเท็จจริงนะ ต่อไปทำไมถึงเป็นข้อคิดเห็นนี่เหมือนที่คำหนึ่งที่โอ๊ตให้ไว้ว่า อุตรดิตถ์เป็นเมืองที่งามด้วยวิถีวัฒนธรรมนะครับสังเกตคำว่างามมีการแสดงความรู้สึกของคนที่เขียนเนี่ยคนที่เขียนประโยคเนี่ยเขาแสดงความรู้สึกว่า อุตรดิตถ์เป็นเมืองที่งาม แต่ความจริงแล้วเนี่ย อาจจะโค้ดไปอาจจะไม่ชอบก็ได้อาจจะมองว่าไม่งามก็ได้หรือคนอื่นไปอาจจะมองว่าไม่งามก็ได้ก็แล้วแต่คนถูกไหมครับมันเลยเป็นเรื่องของความคิดเห็นข้อคิดเห็นนะครับ ถ้าเจอข้อความที่แสดงความรู้สึกแบบนี้เป็นข้อคิดเห็นแน่นอน ต่อไปเขาบอกว่าชาวอุตรดิตถ์มีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายนะครับความเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายในที่นี้ก็ มันเป็นข้อคิดเห็นเพราะว่าในความจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เรียบง่ายซะทุกคนถูกไหมครับ มันเป็นการพูดภาพรวมนะครับเป็นความรู้สึกของเขาว่าบาง คิดว่าน่าจะเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงนะครับคือพิสูจน์ไม่ได้นะครับมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้คือมันไม่ได้เรียบง่ายกันทุกคนหรืออะไรประมาณนี้นะครับ จากนั้น เราก็สรุปข้อเท็จจริงได้ตามนี้นะครับคือชาวอุตรดิตถ์เป็นเมืองที่มีผลไม้สมบูรณ์นะส่วนความคิดเห็นเนี่ยก็สรุปได้ว่าอุตรดิตถ์เป็นเมืองที่น่าเที่ยวนะครับและควรนำไปเที่ยวในเดือนตุลาเพราะมีการจัดเทศกาลผลไม้เอาข้อเท็จจริงมาสรุปแล้วก็ข้อคิดเห็นมาสรุปอีกทีหนึ่ง นะครับ ทีนี้ ก็จะสรุปความรวมกับทั้งหมดเมื่อกี้นะครับว่าเราเรียน2เรื่องนี้ไปเพื่ออะไรข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นเดี๋ยวผมจะเรียนมีอีกคลิปหนึ่งนะครับมีคลิปหนึ่งนะ แต่วันนี้จะสอนให้มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องกับเรื่องการจับใจความนะการอ่านจับใจความโดยสามารถแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นโดยสังเกตคำและสรุปจากการอ่านเมื่อกี้เราสรุปจากการอ่านสามบรรทัดเมื่อกี้ถูกไหมทำให้เรามีเหตุผลนะครับไม่หลงเชื่อสิ่งต่างๆได้ง่าย ซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์รู้จักเลือกพิจารณาในการนำความรู้เนี่ยจากการอ่านไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับยิ่งปัจจุบันนี้เราเปิดเฟซหรือเปิด YouTube ต่างๆนะครับมีนักข่าวพูดให้เราฟังมีข่าวสรุปมาให้เราอ่านเนี่ย แต่ถามว่าทุกอย่างเนี่ยเชื่อถือได้ไหมมันก็ไม่เสียทีเดียวนะครับข้อความออกจากปากนักข่าวเนี่ยบางทีเราก็ต้องเอาไปคิดหาข้อเท็จจริงอีกทีนึงหาข้อคิดเห็นอีกทีนึงบางทีนักข่าวคนนี้อาจจะพูดไปแล้วก็เติมความคิดเห็นส่วนตัวเข้าไปเจอเช่น เขาบอกว่าวันนี้ฝนตกนะครับวันนี้ฝนตก สมมติผู้ประกาศข่าวคนนึงบอกว่าวันนี้ฝนน่าจะตกนะครับอย่าออกไปข้างนอกถ้าเขาบอกฝนน่าจะตกแต่เขาไม่ได้หมายถึงว่าฝนมันจะตกถูกครับฝนมันน่าจะตกถูกไหมแต่ถ้าเขาบอกวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับเห็นไหมถ้าทุกคนเข้าใจตรงกันว่าเนี่ยมันคือความจริงแสดงว่านี่คือข้อเท็จจริงนะครับเพราะฉะนั้นเราได้ยินเราเรียนเรื่องนี้ไปเพื่อให้เราสามารถแยกแยะสิ่งที่ น่าเชื่อถือและไม่น่าเชื่อถือได้นะครับ ต่อไปดูการบ้านของเราครูโอ๊ตมีอยู่7ข้อ ผมจะเฉลย2ข้อแล้วก็ให้ทำเป็นการบ้านนะครับมีข้อความให้7ข้อความให้แยกว่าข้อความไหนเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น นะครับ อย่าลืมนะข้อเท็จจริงต้องพิสูจน์ได้นะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงส่วนข้อคิดเห็นคือสิ่งที่เป็นความรู้สึกหรือการคาดเดาคาดคะเนนะครับ เขาบอกการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยดีที่สุด ดีที่สุดเจอคำว่าที่สุดอย่างนี้นะครับแสดงว่าเป็นข้ออะไร อันนี้คือข้อคิดเห็นแน่นอนครับเพราะมันเป็นความคิดของเขาถูกไหมอาจจะดีที่สุดในสายตาเขาแต่อาจจะไม่ดีที่สุดในสายตาทุกคนก็ได้นะครับ ดวงตาเป็นอวัยวะที่มองเห็นอ้าวถูกไหม ถูกไหม ถ้าใครมีดวงตาทุกคนนั้นจะมองเห็นถูกไหมถูกไม่มีใครมองเห็นได้ด้วยจมูกนะครับไม่มีใครมองเห็นได้ด้วยปาก เพราะนั้นดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็นนะครับที่เหลืออีก5ข้อไปลองทำกันเองดูนะครับวันนี้สำหรับเรื่องข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะครับมีประมาณนี้ คาบหน้ายังอยู่กับเรื่องนี้อยู่นะครับวันนี้ใครไม่เข้าใจสามารถสอบถามได้ในไลน์กลุ่มหรือไลน์ส่วนตัวก็ได้วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ